สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะ กับสาวอรพารวย channel นะคะ กับแนวทางหวยฮานอยนะคะ ในงวดประจำวันที่ 19 นะคะ เดือน 8 2565 นะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสูตร 1 เม็ดเดียวนะคะ เน้นรูดวิ่งนะคะ สูตรนี้ก่อนไปรับชมนะคะสาวอรก็ ขอบคุณนะคะพี่ๆ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามารับชมเป็นกำลังแรงใจให้กับ สาวอรนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ด้วยนะคะ แล้วก็ทุกคอมเมนต์ด้วยนะคะพี่ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ เข้ามารับชมนะคะ แล้วก็มาเป็นกำลังใจให้กับน้องแอดนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก่อนไปรับชมนะคะสาวอรก็มีคำเตือนนะคะคำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะคะ ให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้าพี่ๆ FC ท่านใดชื่นชอบเราค่อยนำไปเป็นแนวทางนะคะ ถ้าใครไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะคะ ไม่ว่ากันเนาะเป็นความชอบส่วนตัวนะคะ สำหรับเมื่อวานนะคะพี่ๆเดี๋ยวมาสรุปผลเมื่อวานกันก่อนนะคะ ก่อนมารับชมของวันที่ 19 นะคะ สำหรับเมื่อวานนะคะสาวอรก็ให้ ตัวเด่นไปนะคะ2ตัวนะคะ เด่นที่ 6 แล้วก็ 3 นะคะพี่ๆตัวเด่นนี่สาวอรให้นี่ยังไม่ได้หลุดเลยนะคะพี่ๆยังเดินดีนะคะ ถ้าใครนำ6กับ 3 ไปวิ่งรูดไม่ผิดหวังนะคะ มาทั้ง2ตัวนะคะวันนี้ สำหรับตัววิ่งรูดนะคะสาวอรให้วิ่งรูดที่ 6 นะคะสำหรับ รอบเฉพาะกิจนะคะ เดี๋ยวสรุปไปทีละรอบเนาะ861 นะคะ 6 มานะคะในรอบเฉพาะกิจ 61 นะคะ ตรงๆเลยนะคะ ถ้าใครนำไปรูดวิ่งนะคะ ในรอบเฉพาะกิจนะคะ ก็เข้า 61 ตรงๆนะคะ แล้วก็58เนาะ58 นี่หลุดไปนะคะ รอบ เลขล่างเนาะสำหรับรอบพิเศษนะคะ 995 นะคะ แล้วก็ 21 นะคะ ตัวนี้หลุดไปนะคะ สายรูดวิ่งเนาะรอบพิเศษนะคะ หลุดไปเนาะแต่มาเข้า ในตารางนะคะพี่ๆสำหรับ รอบพิเศษนะคะ 995 นะคะพี่ๆถ้าใครจับไปเป็นแนวทางเนาะสำหรับรอบพิเศษนะคะ ตารางก็ถือว่าเดินดีทุกวันนะคะ เข้าทุกวันนะคะพี่ๆก็ลองจับไปเป็นแนวทางนะคะ อย่างวันนี้ก็มา 95 นะคะ มาในรอบพิเศษเลขบนเนาะ สำหรับ 21 หลุดนะคะ มาแค่เด่น 2 ในตาราง รอบปกตินะคะ 993 นะคะพี่ๆในตารางเข้าอีกแล้วนะคะ 993 นะคะ ถ้าใครจับไปเป็นแนวทางเนาะเข้า2หน่วยแล้วนะคะ สำหรับตัวเด่นก็มาในรอบปกตินะคะเด่น 3 สายวิ่งรูดนะคะ 6 มาแล้วนะคะ วิ่งรูดที่ 6 6 2 เลขล่าง มาในตัวที่สาวโอนเน้นให้นะคะ มาตรงๆเนาะในสายรูดวิ่งนะคะ เป็นตัวที่สาวโอนชอบแล้วก็เน้นให้ด้วยนะคะ มาในเลขล่างรอบปกตินะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะ ใครจับไปเป็นแนวทางเนาะพี่ๆมีพี่ๆ FC นะคะคอมเมนต์เข้ามาบอกว่าขอบคุณสำหรับ 62 นะคะ ก็ยินดีกับพี่ๆ FC ด้วยนะคะ รอบ VIP นะคะ 310 สำหรับตารางเนาะเดี๋ยวสรุปตารางไปด้วยนะคะพี่ๆ62 ก็เข้าตารางนะคะ โอ้โห ตารางนี่แตกกระจายเลยนะคะพี่ๆไม่ผิดหวังนะคะ ก็อย่าลืมจับตารางไปเป็นแนวทางด้วยนะคะ เข้า 62 นะคะ รอบปกติมาทั้งล่างแล้วก็บนเนาะสำหรับตารางนะคะ รอบ VIP 310 ตัวนี้หลุดนะคะ 3 มาในหลักร้อยเนาะสำหรับสายรูดวิ่งนะคะมาอีกแล้วนะคะ เข้า 56 นะคะ 56 มาในตัวกลับนะคะ แต่สะโอนก็เน้นให้นะคะคู่นี้เนาะมาในตัวกลับนะคะ สายรูดวิ่งมา 65 56 นะคะ มาเข้ารอบ VIP นะคะ สรุปแล้ว สายรูดวิ่ง 6 วันนี้นะคะ เข้าในรอบเฉพาะกิจ 61 ตรงๆ แล้วก็มาเข้ารอบปกติ 62 ตรงๆ เหมือนกันนะคะ แล้วก็มาเข้า 56 นะคะ มาในตัวกลับเนาะเป็นตัวที่สะโอนเน้นให้ 65 กับ 5 62 นะคะพี่ๆ ก็แสดงความยินดีด้วยนะคะ สายรูดวิ่งแล้วก็ตารางเนาะก็ฝากตามต่อด้วยนะคะ วันนี้ฝากพี่ๆ FC นะคะที่เข้ามาใหม่นะคะ กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับหวยฮานอยนะคะ พี่ๆเดินดีนะคะ ถือว่าเดินดีนะคะ ช่วงนี้เนาะก็ยังไม่ได้หลุดนะคะพี่ๆตั้งแต่วันที่ 16 นะคะ วันที่ 16 นี้ก็ให้รูดวิ่งที่ 5 ก็เข้า 52 นะคะ แล้วก็ 56 เนาะขออนุญาตให้ดูนะคะพี่ๆเผื่อท่านใดยังเพิ่งเข้ามาใหม่เนาะก็เข้า 52 แล้วก็ 56 นะคะ แล้วก็ 65 ด้วยนะคะพี่ๆสำหรับวันที่ 16 นี้ก็เข้าตัวที่สโอนเน้นให้ 52 นะคะ แล้วก็ 56 ในรอบของวันที่ 16 นะคะ ตารางเข้าทั้งเข้าในรอบเข้า 52 นะคะ ตารางเข้า 52 แล้วก็ 01 เนาะในตารางนะคะ ก็ฝากตามต่อด้วยนะคะ วันนี้เนาะสำหรับวันที่ 17 นะคะ ก็เดินดีนะคะ 17 ในวันที่ 17 ให้วิ่งรุ่นที่ 8 นะคะ ก็เข้า 82 แล้วก็ 87 นะคะ ตารางก็เข้า 3 ตัวเนาะก็ฝากตามต่อด้วยนะคะ สูตร 1 เม็ดเดียว ถือว่าเดินดีนะคะ ในงวดวันที่ 18 นี้ก็มา 3 หน่วยนะคะ วันที่ 19 นะคะ เดี๋ยวมารับชมกันต่อนะคะ ในวันนี้นะคะสาวอรก็จะให้เด่นไปที่ 3 นะคะ 3 แล้วก็ 7 วันนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็สามารถตามสาวอรได้นะคะสาวอรให้วิ่งรูดที่ 7 นะคะ วันนี้ หวยฮานอยเนาะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ โชคดีนะคะ ก็ขอให้มาเหมือนเมื่อวานนะขอให้ปังๆ วันนี้ก็มีทั้งหวยฮานอยนะคะ แล้วก็รัฐบาลลาวนะคะ ก็ฝากพี่ๆ FC เข้ามารับชม เป็นกำลังใจให้กับน้องแอดด้วยนะคะ พี่ๆ เข้ามาแล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะคะ สำหรับโอ้พี่ๆขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เขียน หลุดนะคะเป็น 78 นะคะ 78 นะคะ แล้วก็ 79 นะคะ ในตารางนะคะก็จะมี 3 มี 7 มี 6 มี 5 นะคะ แล้วก็ มี 9 มี 2 นะคะ ตัวเด่นก็เด่นที่ 3 กับ 7 ในตารางก็ฝากตามต่อด้วยนะคะพี่ๆสำหรับตัวที่ สาวอรชอบนะคะในวันนี้ คู่แรกนะคะก็จะเป็น 0770 แล้วก็ 73 74 72 นะคะ แล้วก็ 79 75 นะคะ แล้วก็ 76 แนวทางหวยฮานอยวันนี้นะคะ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืม จดไว้แคปไว้ได้นะคะ วันนี้สาวอรวงกลมให้เยอะหน่อยนะคะพี่ๆถ้าชอบตัวไหนก็ตามตัวนั้นนะคะ ไม่ต้องตามทุกตัวก็ได้นะคะ ตัวเน้นเนาะ สำหรับตารางก็ขอให้ปังๆนะคะ วันนี้ขอให้ปังๆทั้ง ตารางแล้วก็สายวิ่งรูดนะคะก่อนออกไปนะคะ ฝาก PFC กดไลค์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ ฝากดูโฆษณานะคะ เป็นกำลังใจให้กับน้องแอดด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในโค้งสุดท้ายนะคะ ถ้าใครไม่ชอบสูตร1เม็ดเดียวนะคะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ